ครับวันนี้เราจะมาแต่ง ค่าวปี๋ใหม่เมืองห้าเจ็ดต่อนะครับ แต่งมาได้หกวันแล้วนะครับมาได้ได้มา เจ็ดบทนะครับมาได้มาเจ็ดบทนะครับ วันนี้จะต่อบทที่แปดนะครับมา ของเดิมก็มีอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ปีใหม่ เมือง เอียง มาตึงแล้ว ปีแก้วน้องแก้วขอเจิญเกียมตัว ปีสง่า เปิ้นว่าน่ากลัวอย่าเมามัวเดินทั่วม่วนลิ้น ปูสังขารเคยผ่านด่านติน สิบสามยืดเอ็นตอนเจ้า สิบสี่เลื่อนหวน สุขสันต้องเต้าตอนตีห้า ลอก้อยตีปิบโหง ตีกองไล่ซอยบะทบหีดห้อยบัวลานวาน สั่งพ่องเตียงคืน นับคืนอยู่หัน เข้าดาวลานก่อนจุดผู้ อีปูสงสายปืนไฟมาจุ ดักยิงข้าเลือไหล แสงบานเต็มฟ้า เสาะหาห้อมนายจะมุดลงไป บอกอายุเจ้า แก่ไปแถมปี ดีอย่าเศร้า ผมงอกดอกเล้าเจ้าเฮ้ย อย่ายอมเอา เขาเยาะหยอกเสยว่าบ่สมหน้า ข่าวค้าไปแอวเล่นน้ำ เย็นช่ำเถิดนาง สบายอุลาผ่านมาเหือลุ่ม เรื่องโศกมอง บ่ต้องไก่กุ้ม พอคนสูมมากลุน ฝรั่งไทยจีนเดินดินท่วมทุนขันน้ำอ่อยแป้ง หอมไทยพ่องขึ้นรถ หดสาดไปไกล ปืนน้ำเหนียวไกลปุ้งใส่สาวน้อย เย็นน้ำแข็ง ว่าแหว่ง ซอยลอย เหี่ยวสีดเป็นห้อย สันทึม เขาเล่นน้ำค้ำพักพำไหลเยิ้ม หวานใส่หน้ากายคันพอแรงไว้ บ่ไหวสุขสาร ศาสตร์ปัลละวัน กำเข่าผ้าแห้ง แอบหลีกหลบ ยังซบเหมือนแกง เต็มคุแกว่ง ทลาเส รถเครื่องเกือบลุม ลมขึ้นใจเว เลยปิกรถเม สบายเหียจ้อย เตปีสังขารนางงามอ่อนอ้อย บ่ได้ก้อยก็จังตึง ครับวันนี้เราจะมาต่อบทที่แปดนะครับมา อ่าลองมาดูเลยนะครับ บทที่แปดก็ธรรมดานะครับ ตอนบทที่หกนั้นมันเป็นบทที่หกที่เจ็ดมันจะมี ฉันลักษณ์รวมบาทอยู่นะครับมาเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับมาเอามารวมบาทนะครับฉันลักษณ์ตัวนี้นะครับ อ่ารวมบาทนะครับ ทีนี้มาขึ้นบทที่แปดนะบทที่แปดก็เหมือนเดิมครับ ตามบท ก็คือ บาทสลัดลง บาท ก้อมนะครับบาทสลัดขึ้นนะมันก็จะมีตัวนี้นะข้าว ลักษณะข้าวก็มีอยู่สามบาทเต้าอี้นะครับมาเพราะนั้นเรามาเรามา ต่อเลยนะครับอ่าเรามาปริวัติภาษาแบบที่สามเลยนะครับ การปริวัติแบบที่สามนั่นก็คือ เอาภาษาไทยนะครับมาเขียนนะครับมาเขียน ตามสำเนียงคำอู้ ที่ออกมานะครับอืม มันมีเทียบภาษามันมีเทียบตัวเทียบมันอย่างสักอย่างเหมือนเหมือนแบบที่สองนะครับ แบบที่สามนี่ก็เอาฟังนะครับฟังแล้วก็เขียนนะครับอ่าแต่ก็ยังว่ามันก็ มีข้อจำกัดหลายประการนะครับเพราะว่าการผันเสียง ในภาษาล้านนากับภาษาไทยมันมันบ่เหมือนกันนะครับมามันมันใกล้เคียงกันนะแต่มันบ่เหมือนกันทีเดียวนะครับมันจะผิดกันในเสียงโทกับเสียงโทพิเศษเนี่ยนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นมันก็เป็นข้อจำกัดในการที่จะเอาภาษาไทยมาเขียนนะครับมันต้องมีการดัดแปลงนะครับอ่าและอีกประการหนึ่งก็คือตัวชุดยอยักษ์เนี่ยนะครับมา ในภาษาไทยเปิ้นมันมีตัวญะนะครับมาเพราะฉะนั้นมันก็ มันก็ดัดแปลงนะครับอ่าเปิ้นดัดแปลงมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ อ่าเปิ้นเอาตัวญะอ่าตัวยอยักษ์มาแทนตัวญะอย่างเงี้ยนะครับมันมีตัวอยออกเสียงยอยักษ์ไทยอย่างเงี้ยนะครับมันมันมันมาตั้งแต่โบราณนะครับ ตัวยอหญิงก็ไปแทนตัวยะตัวยะนะครับมาออก ญาติ อันอย่างมันนั่นสัญญาอย่างมันนั่นมันมันออกไปทางยอยักษ์ไทยเหมือนกันนะ เพราะนั้นก็เอามาดูเลยนะครับอ่าก้อยๆเขียนไปอธิบายไปนะครับมา มาถึงนะครับมาถึง มาถึงวันเนาอ่าวันเนามาวันเนาแล้วนะครับวันเนานะครับอ่า วันเนานะครับอ่าเนาในภาษาล้านนาบนตัวนะครับสระอาเนี่ยมันอยู่ใกล้กันมาได้นะครับมันจะต้องเป็นตัวพิเศษอันนี้นะครับอ่า วันเนานะครับอ่าอันนี้อ่าถ้าเอาภาษา ปริวรรตแบบที่สองก็ต้องเขียนอย่างนี้นะครับแต่วันเนาฮะมันภาษา ไทยเปิ้นเอา วอวอแหวนกะลันเนี่ยก็ใส่วันเนาอันนี้มันมันเขียนตามเสียงแล้วนะครับเอา ก็ผสมผสานกันไปนะครับดา ดาเข้าอ่าเข้าอ่าเข้าอ่าเจอเจอมาแล้วครับอ่าเสียงโทพิเศษนะครับเห็นไหมฮะ มันเป็นข้อจุดอ่อนจุดด้อยนะครับในภาษาไทยกับภาษาล้านนามันบ่เหมือนกันนะครับ อ่าภาษาไทยเปิ้นโดนไม่โทไว้เปิ้นอ่านว่าเข้านะครับ เข้าก็ เสียง โทปกตินะครับมาแต่ถ้าเป็นภาษาล้านนาเปิ้นโดนไม้โทหรือไม้ขอจ้างนี่เข้าไปเนี่ย ตัวคะเนี่ยเปิ้นอ่านว่าเข้าอ่าเห็นไหมฮะมันคนละเสียงนะครับโทกับโทพิเศษเนี่ยนะมันไม่ใช่เสียงเดียวกันนะ แต่ถ้าเราเขียนนี่มันก็อ่านคนทั่วไปมันก็จะอ่านได้แค่เข้านะครับอืม เพราะนั้นจุดประสงค์ที่ผมเขียนนี่ผม เน้นนะครับเน้นให้คนทั่วไปได้อ่านนะครับบอกว่าคนไทยฝรั่งมังค่าหรือคนเมืองที่บ่ฮู้ภาษาล้านนาเนี่ยนะ กำเมืองที่บ่ฮู้ภาษาล้านนาเนี่ย ได้อ่านแล้วก็ให้ออกสำเนียงนะครับ ให้ออกสำเนียงเป็นล้านนาเลยนะครับสำเนียงล้านนาเข้านะครับอ่าผมเปิ้นมีวรรณยุกต์โทพิเศษเฮ้อนะครับอ่าเข้าอ่าตัวผมก็เลยเอาจุดประดับไว้นะครับมาฮือหูไว้ว่าอ๋ออันนี้คือจุด นี่คือวรรณยุกต์โทพิเศษนะครับอืมเนี่ยนี่นะครับมันประกอบกับไม้โทเนี่ยนะครับมาคือต้องอ่านเข้านะครับมาจะเป็นคนไทยฝรั่งมังค่าหรือคนเมืองที่หมูภาษาล้านนานะครับคืออ่านเข้านะครับมาเข้ากินเข้าดาเข้านะครับของ ของเยอะนะครับอ่านี่อย่างนี้อย่างนี้มันเจอแล้วเยอะนะครับมามันตัวยอยักษ์มันไปอ่านเยอะก็ไม่ได้นะครับอ่าเยอะๆนะครับ อ่า ถ้าถ้าจะเป็นเยอะเนี่ยมันต้องเป็นตัวอยนะครับ แต่ตัวนี้มันตัวตัวยอตัวยอนะครับ ตัวญะนะครับมามันต้องอ่านยอนะเยอะเยอะนะครับมา ดาเข้าของเยอะ เเนี่ยนะครับเเนี่ยอ่าเเนี่ยอ่า ตัวนี้เเนี่ยเเนี่ยนะครับเเนี่ยเเนี่ยกิน เนี่ยกินอ่าอันนี้มัน กินนะครับอันนี้มันกินนะครับมา อ่าเนี่ย เนี่ยกินนะครับมากิน ถ้าอ่าโทพิเศษแล้วนะครับ เสียงโทพิเศษก็เอาจุดประดับไว้นะครับมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ตามสไตล์ของผมนะครับอ่า ใครอยากไปใจเนี่ยผมก็ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ไปนะครับไป ได้ยินเสียงไปแล้วมันต้องปอปานะครับมา อันนี้มันตัวปะนะครับนั่นเนี่ย เสียงสามัญต้องใจตัวปะนะครับไปตานนะครับมาอันนี้ก็ตัวตะนะครับ ตานนะครับมา ได้ยินเสียงตานแล้วมันต้องต่อเต่านะครับตานนะไปตาน อันนี้คือเสียงเขียนตามคำอู้ที่ออกมานะครับโดยเอาภาษาไทยมา เขียนนะครับ เซตนะครับ เซตนะครับมาเซต อ่าอันนี้อันนี้มันตรงตัวเลยนะครับมาเซตเซต อ่า อ่าถ้าเขียนอีมันเสร็จนะครับมา อ่าอย่างอีมันเสร็จนะครับอ่าเสียงเอกนะครับเสร็จนะครับ เพราะนั้นอ่า ถ้าเขียนตรงตัวนะฮะถ้าเป็นแบบสองก็เขียนอีนะครับอ่านว่าเสร็จอ่าคนไทยว่าอ่านว่าเสร็จนะครับ เฮาเหมือนคนไทยคนฝรั่งเพื่อนอ่านเสร็จนะครับเสียงเอกอะ ใส่ไม้จัตวาไปเฮ้อ่านว่าเสร็จนะครับอ่าเสร็จนะครับอ่า อ่าตัว ตัวสอลอเรือนี่อ่านเป็นสอลอลิงนะครับมาเซตเซตนะเซตนะอ่า มันมีกำของภาษาละนานะครับเซตนะครับเซต เซตซับนะครับ อ่าอันนี้มาแล้วครับอันนี้มันสับนะครับมา ถ้าคนไทยเพิ่นมาอ่านมันก็อ่านว่าสับนะครับ เขาบังคับเมื่อคนไทยฝรั่งมาฆ่าเพิ่น อ่านว่าซับนะครับมาอย่างนี้นะครับเซตซับนะครับมาถึงอ่านอย่างนี้นะครับมาไผ่กระจ้างนี่มามาก็ถึงอ่านว่าเซตซับนะครับมาเซตซับเข้านะครับมา อ่าเข้าเสียงโทพิเศษเห็นไหมฮะบังคับนะบังคับให้อ่านว่าเข้านะครับอืมไม่ใช่เข้านะครับ เข้าวัดนะครับมาเห็นไหมวัดนี่มันตรงกันมันเป็นอย่างเสียงตีนะครับมา บังคับบางคนเปิ้นมาอ่านนะนะเซตซับเซตเซตซับเข้าวัดนะอ่านนี่นะเฮ่งฮัดนะครับอ่า เฮ่งอ่าได้ยินเสียงเฮ่งเนี่ยมันก็ ตัวหอน้องหูแล้วครับเฮ่งนะครับเฮ่งเฮ่งฮัดนะครับ อ่าเฮ่งฮัดจัดนะครับอ่า อ่าอันนี้มันจัดนะฮะอ่าเสียงเอกเห็นไหมอ่าคนทั่วไปอ่านมันต้องใส่ไม้จัตวายครับมา จัดนะครับมาจัดการนะครับมา อ่าอันนี้มันการเห็นไหมฮะมันการนะ บังคับเลยนะฮะ อ่านว่าการนะครับอย่างเงี้ยนะครับขน อันนี้ขนละอ่าขนทราย ทราย อันนี้มันก็อ่าทรายนะครับอ่าอันนี้เขียนด้วยตัวสะนะครับ คนไทยนะ คนไทยพวกก็ทรายอ่าพวกก็อ่านว่าทรายเหมือนกันนะนี่นะคนไทย บ่ใช่ทลายนะครับมาพวกก็อ่านทรายเหมือนกันมาขนทรายอ่า แต่นได้นะครับแต่นได้อันนี้เป็นคำอู้นะครับไม่ใช่ภาษาเทียบนะครับ จะไปซับสนแบบที่สองนะอ่านว่าเป็น เป็น เป็นไทยเอ็มใจนะครับอ่าอันนี้มันเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับคนทรายนะครับมาคนทราย อ่านอ่า อ่าคนซ้ายอ่าน กอ อ่ากอ เจ ดี อ่า อ่า เจ ดี นะครับ อ่าอันนี้มัน เจ ดี เห็นไหมครับอ่า ถ้าคนไทยมาอ่านมาอ่าน เจ ดี นะครับเขาบังคับเลยนะอ่านว่า J นะครับ เจ ดี นะครับก็ เจ ดี สร้างนะครับ อ่าอันนี้ได้นะสร้างนะครับมาแต่มันเป็นเสียงโทพิเศษนะครับ พวกก็จะอ่านว่าสร้างนะเขาจุดประดับไว้นะครับมาอันนี้แบบผมนะครับ จุดประดับไว้คือบังคับนะอ่านว่าสร้างนะครับมาอ่านว่าสร้างนะครับมาอย่างนี้นะครับ ห่วม ห่วมมาห่วมมันก็ต้องหอนหูบแหละครับห่วม ห่วมบุญ อ่า ห่วมบุญอ่าตรง กุนะครับกุศล อ่ากุศลอ่าอันนี้เป็น กุนะครับอ่าอันนี้มันกุนะกุกุมันลงสีนะ กุศลนะครับ อันนี้มันตัว ถ้าเขียนแบบล้านนามันก็ต้องอย่างนี้นะครับอ่า ทีนี้มันภาษาไทยเพิ่นเฮาบ่เฮาบ่บ่บ่ได้ยินบ่รับหูรับตาแล้วนะครับรับตาตัวเองนะครับฟังว่ากุศลนะครับกุศล ภาษาไทยเพิ่นใจอ่าสอคอยก็อาอีนะกุศลครับ บันดล หรือว่าลอหันเนี่ยบันดลอ่า บันดลอ่ามันจะลอหันนะครับบันดล บันดลสมอ้างอ่า อ่า อันนี้ถ้าคือคนไทยมันอ่านมันก็อ่านอ้างนะครับ อ้างโทธรรมดา มันบอกอ้างตัวบนบนบนนะครับอ่าบังคับเลยนะครับผมบังคับเลยนะครับบังคับอืมเฮ้อไผ่กระจ้างมาต้องอ่านอ้างนะครับอ้างก็คืออันที่มีจุดต้องอ่านอ้างนะครับอ้างนะครับ ปลดปลงปล่อยวางอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ปลดนะปลดปลงปล่อยวางเนี่ยมันจะนะ นี่ยินเสียงปลดนั่นนะครับปลดปลงปลดปลดมันก็จะต้องปอปลาแหละครับปลด อันนี้มันปลดนะคนไทยพวกก็อ่านปลดนะครับเขาบังคับเลยไผ่กระจ้างนะอ่านปลดต้องอ่านปลดนะ ปลดปง อ่า ปลดปงอ่าอันนี้ต้องอ่านว่าปลดปงนะปลดปงปล่อยอ่าบัลลั่นลิ้นนะปล่อยมันเนี่ยนะ อ่าปล่อยอ่าปลดปงปล่อยปล่อยวางอ่าวาง วางนี่มันเหมือนกันแล้วไปนะครับ จุนะครับอ่าจุมันต้องใช้จอจานนะครับอืม จุอ่า จุก็ไม่ตีนะครับ จอจานนี่เป็นอักษรกลางในภาษาไทยนะครับ กจดตดตบปอนะ ผันได้คู่เสียงนะครับจุนะครับจุสิ่ง เหมือนกัน พร้อมนะครับพร้อม อ่าไม่ใช่พร้อมนะครับอ่าอันนี้มันตัวปะ ตัวปะละโฮงนะครับ อ่านเป็นตัวพอนะครับพอนะอ่านเป็นตัวพอนะพร้อมนะครับ อ่าอันนี้มันพร้อมพร้อมมา พร้อม เสียงตีนะครับอ่าพร้อมอ่าถูกแล้วมันจะโทรพิเศษนะพร้อมเห็นไหมครับได้ละได้ละเห็นไหมเราไปต่อแล้ว บทที่แปดนะครับ อ่าเห็นไหมครับอ่าได้ได้มาแปดบทแล้วนะครับอ่า มาถึงอ่าอันนี้มันอันเก่านะครับแอบบทที่เจ็ดอ่ะแอบหลีกลบยังซุกเหมือนแก้ง เต็ม คู่แกว่งทลาเซฮะอันนี้มัน เห็นไหมเราอยากเห็นว่าเป็น ฉันทลักษณ์รวมบาทนะครับมาอันตรงนี้นะ รถเครื่องเกือบล้ม ลมขึ้นใจเหว เลยปิกรถเมสบายเหี่ยจ้อย เตบปีสังขารนางงามอ่อนอ้อยบ่ได้กอยก็จ้างเตอะ มาถึงวันเนา ดาเข้าของเยอะ เนียกินถ้าไปตาน เสร็จสับเข้าวัด เห่งหัดจัดการ คนซ้ายอ่านก่อเจดีย์สร้าง ห่วมบุญกุศล บันดลสมอ้าง ปลดป่งปล่อยวาง จุสิ่งพร้อมครับวันพรุ่งนี้เราจะมาต่อไปเรื่อยๆนะครับบทที่เก้านะครับ